ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังนิยายกับมีดสเตอร์วีก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตอนที่ 505 การแบ่งเบาร่างกาย 12 ระดับลูเชงหยุดที่ไหนด้วยการก้าวออกไปของลูเชงเซลล์อมตะกว่า 80,000 เซลล์ในร่างกายของเขาได้รับการฟื้นฟูทั้งหมดและพวกมันก็เบ่งบานด้วยแสงที่หาที่เปรียบมิได้ แสงนี้มาจากภายในสู่ภายนอกทำให้ร่างกายของเขาดูเหมือนจะส่องแสงในพริบตาลูเชงก็ปรากฏตัวต่อหน้าเกรแล้วเขาเล็งไปที่ใบหน้าของเธอและต่อยเธออย่างแรงเกรดูเหมือนจะคาดหวังหมัดของลูเชง มานานแล้วและมือขวาของเขาก็มีกรงเล็บและเขาก็จับหมัดของเขาไว้ในมือด้วยทักษะที่ยอดเยี่ยมบูมกำปั้นและกรงเล็บปะทะกันและการปะทะกันทำให้เกิดเสียงที่น่าเบื่อเมื่อทั้งสองพบกันก็ต่อสู้กัน หลู่เซิงใช้กำปั้นส่วนเกรใช้กรงเล็บอาณาจักรแห่งศิลปะการต่อสู้ของทั้งคู่มาถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรทั้งห้าแล้วและทุกการเคลื่อนไหวเป็นไปตามเส้นสายของสวรรค์และโลกเช่นเดียวกับดาวเคราะห์ในจักรวาล กำปั้นและกรงเล็บปะทะกันราวกับดาวเคราะห์ที่ชนกันทิ้งรอยกดหัก3ชั้นไว้ในความว่างเปล่าพลังการต่อสู้ของทั้งสองถึงระดับการทำลายขีดจำกัด3ครั้งและดาวขาวดำก็สาดกระเซ็นไปทุกที่และฉากนั้นรุนแรงมาก ผู้คนที่เฝ้าดูการต่อสู้ครั้งนี้ต่างก็กระหายเลือดและแทบหยุดหายใจการต่อสู้ระหว่างอมตะระดับ10และอุ้ยเย่ระดับ12ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของภูมิภาค12ดาว นี่จะเป็นการต่อสู้ที่จะลงไปในประวัติศาสตร์แต่เมื่อเวลาผ่านไปความได้เปรียบของเกรในฐานะระดับที่12ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นทางช้างเผือกที่งดงามเหนือหัวของเธอมีพลังเหลือเชื่อ และแสงดาวที่ตกลงมาก็ห่อหุ้มร่างกายของเธอไว้ทั้งหมดก่อตัวเป็นเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นแต่จับต้องได้กำปั้นของลูเชงฟาดไปที่มันและมันสามารถสร้างแรงกระเพื่อมบนสิ่งกีดขวางได้ดีที่สุดเท่านั้น มันทำให้เกรตกใจเล็กน้อยและไม่สามารถทำร้ายเธอได้เลยมากเสียจนเกรแทบไม่สนใจเรื่องการป้องกันและต้องการเพียงโจมตีด้วยกำลังทั้งหมดที่มีและภายใต้การโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าของลูเชง ทางช้างเผือกที่งดงามเหนือศีรษะของเกรก็แสดงอาการร่วงหล่นอย่างต่อเนื่องและรวมเข้ากับร่างของเธอด้วยการรวมตัวของทางช้างเผือกออร่าของเกรก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน มันปีนขึ้นเกือบตลอดเวลานิ้วทั้งห้าของเธอเลื่อนผ่านความว่างเปล่าในตอนแรกเหลือเพียงรอยกรงเล็บสีดำสีขาวและสีดำ3ชั้นในช่องว่าง และหลังจาก1 ใน 3ของกาแล็กซี่ที่งดงามรวมเข้ากับร่างของเธอเธอก็คว้ามันไว้อย่างลวกๆชั้นที่4ของช่องว่างยังมีร่องรอยของการถูกฉีกออกจากกัน ผู้เข้าแข่งขันหลายคนในพื้นที่รอดูขยับเล็กน้อยเกรกำลังใช้แรงกดดันที่ได้รับจากลูเชงเพื่อผลักดันตัวเองให้เสร็จสิ้นการฝึกร่างกายระดับที่12เร็วขึ้นถ้าระดับที่11คือการควบคุมกฎเข้าใจบริบทของโลกจากนั้นระดับที่12คือการเชื่อมต่อเส้นเลือดแห่งสวรรค์และโลกเข้ากับร่างกายและทำให้ร่างกายต่อสู้แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง ทำให้ร่างกายต่อสู้ไปถึงระดับที่แข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นและสอดคล้องกับพลังของกฎที่คุณได้เรียนรู้และเชี่ยวชาญ กาแล็กซี่ที่งดงามเหนือศีรษะของเกรคือรูปลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมของพลังแห่งกฎที่เธอใช้เพื่อก้าวไปสู่ระดับที่ 12 เธอเพิ่งเข้าสู่ระดับที่ 12 เป็นครั้งแรก และเธอเพิ่งสามารถดึงดูดดาราจักรปกติได้ และยังไม่เสร็จสิ้นขั้นตอนการรวมดาราจักรปกติเข้ากับร่างกายต่อสู้อารมณ์ แต่ในกระบวนการต่อสู้กับหลู่เซิง กาแล็กซี่ด้านปกติที่อยู่เหนือหัวของเกรยังคงรวมเข้ากับร่างกายของเธอทีละขั้น นี่หมายความว่าเธอกำลังเข้าใกล้ระดับที่ 12 อย่างเป็นทางการ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมความแข็งแกร่งของเกรยังคงเพิ่มขึ้นเมื่อการต่อสู้ดำเนินไป เกรแข็งแกร่งเกินไป ฉันเกรงว่าเธอมีคุณสมบัติพอที่จะต่อกรกับมอนโร ในการแข่งขันครั้งนี้เธอต้องเป็นหนึ่งในสามอันดับแรก เหล่าผู้ชมยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นเมื่อเฝ้าดู และอดไม่ได้ที่จะอุทานด้วยความประหลาดใจ นอกจากจะประหลาดใจในความแข็งแกร่งของเกรแล้ว เขายังตกใจกับความชั่วร้ายของหลู่เซิงอีกด้วย มีสองอาณาจักรเต็มรูปแบบที่อยู่เบื้องหลังเกรแต่ลูเชงสามารถยืนหยัดได้นานโดยไม่สูญเสีย โดยไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยสายเลือดอมตะคู่ควรกับสายเลือดอมตะจริงๆ ไม่น่าเชื่อจริงๆ เลือดระดับอมตะทำให้ลูเชงมีพลังการต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งทำลายขีดจำกัดถึง3ครั้ง เขาสามารถอยู่รอดภายใต้เงื้อมือของเกรได้จนถึงตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นเพราะทักษะร่างกายของเขา มันมาถึงจุดสูงสุดของ5อาณาจักรแล้ว อัญญประกาศคู่ คนดูข้างสนามก็พูดกันยกใหญ่ในที่นั่งผู้ชมสูงสุดกลุ่มบุคคลชั้นนำระดับ 12 จากภูมิภาคดาราต่างๆกำลังดูการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยตระกูลบลูเดวิลรุ่นนี้ถือได้ว่าเป็นผู้สืบทอดและพวกเขาสามารถให้กำเนิดเกรด 12 ซึ่งมีอายุน้อยกว่า 1,000 ปี หากมีความก้าวหน้าอีกในอนาคต สาวน้อยที่ชื่อเกรคนนี้อาจจะสามารถผลักดันบลูเดวิลไปสู่จุดสูงสุดได้จริงหรือ ผู้พูดที่ได้รับเชิญจากภูมิภาคต่างดาวพูดเบาๆหนึ่งในนั้นสวมเสื้อคลุมที่สวยงาม ผมและหนวดเคราของเขาได้รับการดูแลเป็นอย่างดี และทั้งตัวก็ดูสง่างามและหรูหราทันใดนั้นเขาก็ยิ้มและหันศีรษะไปมองใครบางคน เขาเปิดปากและพูดว่า ดันหลอบดูเหมือนว่าเลือดอมตะของคุณในภูมิภาคย่อยดาวพฤหัสบดีจะหยุดอยู่แค่นี้ดันหลอบไร้อารมณ์ชำเลืองมองไปยังผู้พูดประธานสภาผู้แทนราษฎรภาคเขาดันหลอบตอบอย่างเฉยเมย แม้ว่าลูเชงจะเป็นอมตะแต่ปีนี้เขาอายุแค่ 20 เท่านั้น มีเหตุผลว่าเขาไม่เหมาะกับฮูอียูซึ่งเพิ่งได้รับการเลื่อนระดับเป็นระดับ 10 ใช่ ประธานเขตฮิลสตาพยักหน้าเห็นด้วย แต่เปลี่ยนหัวข้อทันทีและพูดว่า น่าเสียดายเดิมทีฉันอยากเห็นการต่อสู้ระหว่างมอนโรของเรากับสายเลือดอมตะ แต่ตอนนี้มองไม่เห็นแล้ว เฮ้อ ประธานเขตฮิลสตาถอนหายใจด้วยความเสียใจและเสียใจบนใบหน้าของเขา เมื่อเห็นเปลือกตาของดันหลอบหัวหน้าเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายและหัวหน้าแนวหน้ากระตุกเล็กน้อย ก็มีความรู้สึกอยากจะเหวี่ยงพื้นรองเท้าและตบหน้าผู้เฒ่าของประธานเขตฮิลสตาในเวลานี้การต่อสู้ระหว่างลูเชงและเกรเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆลูเชงเกือบจะเสียเปรียบโดยสิ้นเชิง เดิมทีทั้งสองต่อสู้กันเจ้ามาและข้าไปก้ำกึ่ง แต่หลังจากทางช้างเผือกเหนือหัวของเกรกว่าครึ่งรวมเข้ากับร่างกายของเขาลูเชงเกือบใช้เวลาส่วนใหญ่ในการหลบหลีกหลังจากที่เกร เคลื่อนไหว10กระบวนท่าเท่านั้นเขาจึงมีโอกาสคืนหมัดการลดลงอย่างเห็นได้ชัดเช่นนี้สามารถเห็นได้แม้กระทั่งผู้ชมทั่วไปลูเชงฉันเกรงว่าเขากำลังจะแพ้ แม้แต่ผู้ชมบางคนบนดาวที่เฝ้าดูกอดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นและสาปแช่งการ น่าเสียดายที่ฉันซื้อลูเชงด้วยซัมนี่เป็นการสูญเสียอย่างมหันต์ความรู้สึกที่ไม่ดีเกี่ยวกับลูเชงเหล่านี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในที่นั่งผู้ชมดังนั้นหลายคนที่ใกล้ชิดและคุ้นเคยกับลูเชง ก็แสดงความกังวลอย่างลึกซึ้งบนใบหน้าของพวกเขาอารมณ์นี้จะถึงจุดสูงสุดในขั้นต่อไป มันใกล้จะจบลงแล้วหลู่เซิงเกรซึ่งกำลังต่อสู้อยู่จู่ๆก็ส่งเสียงครางเบาๆและประสานมือไว้ข้างหน้าเขา ในเวลาเดียวกันเปลวไฟสีน้ำเงินทั้งหมดบนร่างของเธอตกลงระหว่างกรงเล็บของเธอเพลิงอสูรฟ้าสังหาร เกรปล่อยน้ำอัดลมออกมาทันใดนั้นก็เหยียดกรงเล็บออกและร่างของเขาก็หายไปฉันเห็นเปลวไฟสีน้ำเงินที่น่าอัศจรรย์หลายดวงที่กระพริบอยู่ในความว่างเปล่าตัวเลขทั้งสองตัดกันล้อมรอบไปด้วยผู้ชมคุณสบายดีไหม ชั่วขณะหนึ่งจากนั้นมองอีกครั้งและพบว่าเกรและลูเชง ไม่ทราบว่าศีรษะของโคจิงชิได้รับการประดับประดาเมื่อใดทั้งสองยืนหันหลังชนกันที่ปลายทั้งสองด้านของเวทีดาวเคราะห์น้อย เกรยืนอยู่ที่นั่นอย่างเฉยเมยด้วยมือของเขาที่ห้อยลงมาอย่างเป็นธรรมชาติและเปลวไฟสีน้ำเงินจางๆกำลังลุกไหม้ที่ปลายนิ้วมือทั้ง10 นิ้วของเขาเกรยกมือขึ้นและหยิบเส้นไหมออกมาจากระหว่างนิ้วของเธอ มีความผิดหวังเล็กน้อยในดวงตาของเธอราวกับว่าเธอไม่พบสิ่งที่เธอกำลังมองหาหนีได้ยัง เกรหันกลับมาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจข้างหลังเกรหลู่เซิงยืนเงียบๆมองลงไปที่หน้าอกของเขา มีรอยกรงเล็บลึก10 รอยและชุดต่อสู้ระดับ11ก็ขาดวิ่นไปหมดเผยให้เห็นกล้ามเนื้อใต้อกที่สมส่วนก็ไม่หายสักทีลูเชงเงยหน้าขึ้นและพูดกับเกรอย่างใจเย็น ขอบคุณภรรยาของฉันสำหรับกำลังใจและการดูแลของเธอตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปการอัปเดต 4D รายวันจะกลับมาทำงานอีกครั้งและฉันจะอัปเดตหนังสือเล่มเก่าต่อไป ตอนที่506มองฟ้าในแง่ดีนี่คือความเป็นอมตะเกรจ้องไปที่ตำแหน่งหน้าอกของหลู่เซิงโดยไม่กระพริบตามันไม่มีแม้แต่รอยแผลเป็นใดๆนี่คือพลังป้องกันของร่างกายชีวิตอมตะระดับวิสามัญ เกรทำเสียงประหลาดใจแต่ก็ยิ้มอย่างรวดเร็วและพูดอย่างสบายๆลืมมันไปเถอะมันไม่สำคัญหรอกถึงอย่างไร เกรยืดร่างกายของเขาและเปลวไฟสีน้ำเงินก็ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง เธอเดินไปหาลูเชงกระซิบในปากของเธอทุกอย่างจะจบลงในไม่ช้าชัวทีละคนร่างของเกรหายไปร่องรอยเหมือนความฝันของเปลวไฟสีน้ำเงินที่พาดผ่านความว่างเปล่าอีกครั้ง แต่คราวนี้หลังจากที่ร่างของเกรปรากฏขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าของเขาก็มีความประหลาดใจเล็กน้อย เธอยกมือขึ้นและเห็นว่าเล็บมือของเธอสะอาดไม่มีสิ่งตกค้าง พลิกกลับอย่างรวดเร็วลูเชงยืนอยู่กับที่อย่างสมบูรณ์ ราวกับว่าเขาไม่เคยขยับเขยื้อนแต่เพียงหันกลับมา เป็นไปได้อย่างไร เกรดูประหลาดใจและไม่น่าเชื่อเล็กน้อยรูกาแล็กซี่รวมอยู่ในร่างกายของเธอตลอดเวลา และเธอในตอนนี้แข็งแกร่งกว่าเธอในวินาทีที่แล้วมาก การเคลื่อนไหวเดียวกันคนคนเดียวกัน ครั้งที่แล้วเธอสามารถทิ้งรอยกรงเล็บไว้บนร่างกายของลูเชงได้ แต่คราวนี้เธอพลาด แต่เกรก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว คุณรักษาความแข็งแกร่งของคุณไว้หรือยัง ดูเหมือนว่าฉันจะต้องจริงจังกว่านี้อีกหน่อย ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นระดับอมตะ การแสดงออกของเธอควบแน่นเล็กน้อยและแรงผลักดันในร่างกายของเธอก็เพิ่มขึ้น เปลวไฟสีน้ำเงินไม่ได้พันอยู่ระหว่างนิ้วของเธออีกต่อไป แต่รวมตัวกันเป็นหนามแหลมเหมือนอาวุธประหลาดสองชิ้นที่ปลูกในมือของเกร คราวนี้ให้ฉันดูว่านายจะหนียังไง เกรเชนลงจอดบนเอส เลียริมฝีปากของเขาเบาๆจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ลดลงก่อนหน้านี้กลับคืนสู่ร่างของเธออีกครั้ง และมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ลูเชงยังคงสงบเมื่อมองไปที่เธอจู่ๆเขาก็พูดว่า ทุกสิ่งในจักรวาลมีด้านมืดของตัวเอง แม้แต่เปลวไฟที่แสดงถึงแหล่งกำเนิดแสงก็เหมือนกัน เปลวไฟเวทมนต์สีน้ำเงินของคุณแสดงถึงด้านมืดของไฟ ดังนั้นมันจึงแสดงผลที่ตรงกันข้ามกับเปลวไฟปกติโดยสิ้นเชิง เกรตกตะลึงและขมวดคิ้ว คุณหมายความว่าอย่างไร คุณลักษณะของเปลวไฟโลหิตของตระกูลบลูเดวิลของเราคืออะไร มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือไม่ เกรยกมือขึ้นและเปลวไฟสีน้ำเงินก็พันรอบตัวเขาเหมือนงู เธอพูดด้วยท่าทางแปลกๆ คุณไม่คิดว่าถ้าคุณเข้าใจแก่นแท้ของพลังสายเลือดของฉัน คุณจะเอาชนะฉันได้เหรอ ไม่แน่นอน ลูเชงส่ายหัว ความเข้าใจและการถอดรหัสเป็นสองแนวคิด และยังมีหนทางอีกยาวไกลระหว่างแนวคิดแรกกับแนวคิดหลัง เกรมีความสุขและเธอไม่รีบร้อนที่จะโจมตีเธอประสานมือไว้ที่หน้าอกของเธออย่างสบายๆและพูดด้วยรอยยิ้ม แล้วเธอต้องการบอกอะไรฉันบ้าง ลูเชงยิ้มและพูดว่า ฉันอยากจะบอกคุณฉันสนใจบลูเฟลมซึ่งเป็นสายเลือดของตระกูลบลูเดมอนของคุณมาก ดังนั้นเมื่อฉันต่อสู้กับคุณครั้งแรก ฉันอดไม่ได้ที่จะศึกษามันอย่างละเอียด ตอนนี้ฉันเกือบจะเข้าใจสิ่งที่ฉันต้องการจะเข้าใจแล้ว และความสงสัยและความอยากรู้อยากเห็นของฉันก็เป็นที่พอใจแล้ว แล้วไง เกรขมวดคิ้วอย่างช่วยไม่ได้ แต่ก็ยังไม่เข้าใจสิ่งที่หลู่เซิงต้องการแสดง ไม่ใช่แค่เกรผู้ชมด้านล่างก็สับสนกับชุดคำพูดของลูเชง ลูเชงต้องการทำอะไรกันแน่ ยังสู้อยู่ไหม ผู้ชมบางคนหมดความอดทนแล้วและอดไม่ได้ที่จะบ่น กลับบ้านไปบอกภรรยาของคุณให้ฉันพูดที่นี่เราซื้อตั๋วเพื่อดูการต่อสู้ของคุณ ไม่ใช่เพื่อพูดคุยถ่วงเวลาของ LAOT สุอย่าคิดว่าในเมื่อเจ้าเป็นสายเลือดอมตะข้าจะไม่กล้าเฆี่ยนตีและดุเจ้า ตะคอก ลูเชงจงใจชะลอเวลาหรือไม่เขากำลังวางแผนครั้งใหญ่อะไรอยู่ ผีรู้ แม้แต่ผู้ดำเนินรายการยังพูดติดตลกด้วยไมโครโฟน ดูเหมือนว่าหลู่เซิงเจ้าของสายเลือดอมตะของเราเริ่มใช้กลยุทธ์ในระดับอื่นแล้ว หลังจากรู้สึกสิ้นหวังในการต่อสู้แบบตัวต่อตัว เมื่อทุกคนกำลังพูดและคาดเดาในที่สุดประโยคถัดไปของลูเชงก็ออกมา ดังนั้น หลูเซิงวางตัวมองไปที่เกรที่มีสีหน้าเหมือน ฉันเห็นว่าคุณต้องการเล่นเล่ห์กลแบบไหน ยิ้มและพูดว่า การต่อสู้ครั้งนี้สามารถจบลงได้ มันควรจะจบลงนานแล้ว เกรส่ายหัวลดมือลงและดวงตาของเขาเย็นชาแม่น้ำสีเงิน เอเบก ที่อยู่เหนือศีรษะของเธอไหลรวมเข้ากับร่างของเธอด้วยความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นผลให้ออร่าในร่างกายของเธอยังคงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และเธอยังคงขยับเข้าใกล้ระดับ 12 ที่แท้จริงเธอไม่รู้ว่าหลู่เซิงมีแผนอะไร เธอรู้แต่เพียงว่าเมื่อเวลาการต่อสู้ยืดเยื้อออกไป ความสมดุลแห่งชัยชนะก็จะเอียงเข้าหาเธอ ล่าช้า ฉันยังต้องการเวลาเพื่อแยกแยะพลังระดับที่ 12 ที่ฉันเพิ่งเรียนรู้ เกรถอนหายใจเบาๆรวบรวมทางช้างเผือกปกติที่อยู่เหนือหัวของเขาเข้ากับตัวเขาอย่างเต็มที่ ในช่วงเวลาที่รูกาแล็กซี่รวมเข้ากับเธออย่างสมบูรณ์ ร่างกายของเธอดูเหมือนจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยม มันเย็นลงลึกขึ้นและมีเสน่ห์มากขึ้นเกรดูเหมือนจะกลายเป็นไฟสีน้ำเงินอย่างสมบูรณ์ ที่ซึ่งร่างของเธออยู่ ความว่างเปล่ารอบตัวเธอมีร่องรอยของการสึกกร่อนและไม่เกรียม ชั้นชั้น2 3ชั้นปิดสนิท4ชั้น เกรรู้สึกถึงความแข็งแกร่งอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน เธอโบกมือเบาๆและเดินไปหาลูเชงทีละก้าว แต่ดูเหมือนหลู่เซิงจะไม่สนใจการเปลี่ยนแปลงของเธอเลย และสีหน้าของเขาก็ดูเสียใจเล็กน้อย น่าเสียดาย ถ้าคุณสามารถรับเลือดของคุณต่อไปและปล่อยให้แลนยันวิวัฒนาการบางทีมันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันมากกว่านี้ หลังจากพูดอย่างนั้นสีหน้าของหลู่เซิงก็กลับมาสงบ และเขาพูดกับเกรอย่างราบเรียบและเป็นธรรมชาติ การแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ต่อไป ฉันจะแสดงให้คุณเห็นด้านที่สว่างไสวของไฟ เกรทำหน้าตกใจลมหายใจต่อไป เกรตลอดจนผู้ชมนับไม่ถ้วนทั้งข้างสนาม นอกขอร์ตและบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ดูฉากที่คุณจะไม่มีวันลืม 10 ศิลปะการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบ ความหมายลึกซึ้งทีละอีกาทองคำ คำพูดที่สงบดังก้องอยู่ในท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว แล้ว แสงสว่าง เจิดจรัสแสงสุดขีด ร้อน คลื่นความร้อนที่ไม่สามารถบรรยายได้ แสงและความร้อนไม่รู้จบเต็มลูกตาของทุกคน ฉากนั้นเหมือนดาราเลขที่เป็นดวงดาวนับไม่ถ้วน กำลังเกิดทันควัน หลายคนอดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นปิดตาโดยไม่รู้ตัว เมื่อแสงและความร้อนลดลงเล็กน้อย การมองเห็นกลับมาเป็นปกติมองไปที่ทุกคนในเวทีรวมทั้งเกรด้วยทุกคนตะลึงฉันเห็นว่าลูเชงคนเดิมหายไปแล้ว แต่กลับมีชายคนหนึ่งที่มีลวดลายสีทองลึกลับงดงามทั่วตัว ถือโทเทมพระอาทิตย์ผมสีบลอนด์สว่างราวกับดวงอาทิตย์ และดวงตาแห่งสวรรค์ดวงที่สามฝังอยู่ระหว่างคิ้ว หวางหวางเย่เย่ ชายหนุ่มผู้หล่อเหลาราวกับเทพเจ้าแต่กำเนิดชายหนุ่มหันศีรษะดวงตาสีทองของเขาสอดส่องผ่านชั้นของความว่างเปล่าและสบเข้ากับชายวัยกลางคนที่มีสีหน้างุนงงอยู่ข้างสนามเขายิ้มเล็กน้อยให้ชายวัยกลางคน และพูดเบาๆดูฟานี่คือความเป็นอมตะที่เสร็จเรียบร้อยชายหนุ่มขยับตัวและจู่ๆก็ปรากฏตัวต่อหน้าเกรจอมเจ้าชู้ปิงปิงชกออกไปด้วยท่าทางดูถูกเจาะออก ดูเหมือนว่าเสียงอีกาสีทองจะดังก้องไปทั่วท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวฉันรู้สึกเล็กน้อยและสถานะกำลังกลับมาอย่างช้าๆ